นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอติเรกาเตโชชัยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลปุณแปงดีอิ่มเลิศแล้ว พา ควันแก้วยกย่อมามีทางเท้าพญาเสนาและมา ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเรือลังมาหุ้มนั่งอยู่ซ้อนร้อนตาสะอ่อนบุญลายหลากบ่พัดภาคไปไกล มาหุ้มใจสมซื่นย่อยกยืนมงคล ให้เป็นผลแผ่ สาม ทุลอ้างแผ่ความดีรวมกันมากะทำลาบาสีเพื่อ ให้ เป็นมังคลดีอันวิเศษปาโลภเหตุแห่งพิธีเสริมสิริมงคลให้เป็นผลแผ่ สาม ทูลอ้างแผ่ความดีรวมกันมากะทำลาบาสีเพื่อให้ เป็นมังคลดีอันวิเศษปาโลภเหตุแห่งพิธี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามจงนำตามปกเก้าเกตธรรมดวงวิเศษน้อมนำพา ให้คณะสัทธาพี่น้อง มีจิรัติการเสมอดังลาภยศสรรเสริญสุขขอให้ลังเท มาอยู่ ทุกวัน ทุกยาม ตราบจิรัติการเอิงยาวนานสืบต่อไปก็ปู เถิ นนะมาบัดนี้ทุกฝ่ายมีแต่ความยินดีสีสมซื่นจิตล้นลื่นใสดี จึงได้จัดประกอบพิธีบายสีสมโภชนะทุกฝ่ายมีแต่ความประโมทสมซื่นปีดาจึงได้ จัดหาพันบายสี วิจิตรบรรจงดีสีสะพาน ตั้งเหนือ แผ่น บูชา จึงได้ ผลไขว้หาสภาอาหารมีหลายหลาก หา ได้มา ประมวล มา แต่ง ใส่ อาปาไว้ ถึงเสือตั้งเงินเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้า มา บัดนี้ก็จึงได้ไปอาราธนา เอาอาจารย์เจ้าผู้ ฉลาด มานั่งศาสตร์เอิ้นว่าเชิญขวัญ ว่ามาเยืนนาขวัญ เอ้ย นา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยนา สามสิบขวัญก็ให้มามวนเฮาเก่าสิบขวัญก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เนื้อในคิงทั้งขวัญแข่งก็ให้มาสมแข่งอยู่ลีลาลีลาลีลันลีลาลีลาลีลันละขวัญละเที่ยวละกลางคืน อยู่นำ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 ว่าเนื้อเหนือว่ามาเยอะ นะขวัญ นะละคันแม่นนะขวัญเจ้า บ่มามือนี้ แดดเดือนสามสีน้ำจีเจ้านี่แล้วควันเอ๋ยละคันแม่นควันเจ้าบ่มามือนี้ แดดเดือนเสีย สีน้ำขา เจ้านี่แล้วควันเอ๋ย ลาเหิงปานนะได้ เดี นอ จังสิฮอดเดือนห้า เมษายนต้นปีใหม่ ฝนตกคำป่าไม่ ควันเจ้าให้ตา มา เดินเดิน ว่ามาเยอะควันเอ๋ย ควาย จากเชิญเอาควันอ่อนน้อย ลาอ่อนนอตีนแดง ควายจากเชิญเอาควันอ่อนหน่อยลาอ่อนตีนแดง เชิญเอาควันนาง แพงให้ด่วนมายาสา เชิญเอาทั้งควันนา ควัน ตาคิ้วกองกองนะควันเจ้า พากาละแม่นภาคบานโอ้ยนานแล้ว ให้ตา มา ให้ตา มา เด้อเด้อ ความมาเยอะควันเอ๋ย ว่ามาเยอะควันเอ๋ยมาทั้งควันผู้เป็นขาบนั้นให้เจ้ามาดูแว่นไว้มาทั้งควันผู้เป็นหวัดและเป็นไอให้เจ้ามาเนมนเฮามาทั้งควันผู้เท่าเท่านั้นนะให้คอยสักไม่คอนเท่ามาตามหลังให้จุจุจุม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 ว่าเนอเนอ นาควัน เอ๋ย ว่ามาเยอะควันเอ่ย มานำทางเป็นคนทอง มานำปองเป็นคนทางมานำทางเส้นกวงไม่ค่อยกว้างน้ำหนาบาดมานำล้นห่วยขอให้ขวัญเจ้านี่คอย ลอย มา เด้อเด้อ บาดมาน้ำท่วมผู้ท่วมดอยขอให้ขวัญเจ้านี่ขี้ ไม่งิ้ว ลมบาดสีเกี่ยว เกี่ยว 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 ขวัญตา ให้ตา มา เดินเด้อว่านั้นแล้วก็จึงใบเอาไฟ อ้อมแก้วมงคลบุญคนดีดูอาจโบกวันผาดเอาแขนว่ามาเยอะ ละขันเมียนผูกเบื้องซ้าย ขอให้ควันทันนี้มาก็มาเยอะละขันแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญคณะพี่น้อง ที่มาในมือนี้ มีอยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตน ทุกคนก็กู เถิดนะว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อนาเจ้าอย่าได้ไพศาเสียสีขอให้มีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันให้ท่านมันปานงามเขาขวงมันให้ท่านมันปานหางหมูถอกเทือนมันให้ท่านมันปานเคลื่อนสร้างห้อง มันให้ท่านมันปานโค้งสร้างล้อมันให้ท่านมันปานก้อนหินแดงแข็งให้ท่านแข็งปานแผ่นดินลาดสูงเทียมอาจเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อควันเจ้านี่อย่าได้หักใหญ่เพียงหลักควันเจ้านี่อย่าได้คน อย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเก่าเสียสี ขอให้ขวัญคณะพี่น้อง ที่มาในมือนี้ มี
ตั้งแต่อายุ วันนา
ง มีสุขังภา ลังขอให้ตั้งเที่ยงมา ดอมทา จงเจริญโอ้ยดอมทา จงเจริญ โอ้ยโอ้ย เดินเดินสวง สาธุ ผู้ใด เศร้า เศร้า สาธุ ผู้ใดป่วย ผู้ สาธุ ผู้สวย รวยสาธุพี่น้องให้บุญปอง ผู้ สู่ทางพระราชา จงจะรู้ พระราชา จงจะรู้ เดิม สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตสัพเพพุทธาภลปตตาปเจกานันตจังพลังอรหันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส เตอาทัตตลัทธสุขิตาวิรุณลหาสหสเพภติภิพระพุทธังยอดแก้ว พระธัมมังยอดแก้วพระสังฆังยอดแก้วพระพุทธเจ้าเกิดแล้วปฏิเสวามิปุริโสโลละอังอีอังอุอะมุมะมุนมามหามุนมังนาชาลิติพุทธสังมิเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโห ตุ ขอให้ท่านทั้งหลาย อยู่สุขกินเย็นไปบ่ข้ามาบ่ของภาพแพ้ข้าศึกศัตรูหมู่มานด้วยบาทพระคาถาวาอิติปิโสภควาอังอีอังอุอะมุมะมุนมามหามุนมังนาชาลิติพุทธสังมิเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุแคล้วขาดปลอดภัยอยู่สุขกินเย็นห่างมีดีได้เห็นผลในอายัมพทันตาอิหานิก็มีในกาลบัดนี้ก็ข้าเทินสาธุอ่ะจบลงไปนะครับซ้อมบทสู่ขวัญธรรมดาครับใส่ทั่วไป สู่ขวัญคนเป็นคนป่วยหรือว่า สู่ขวัญ แสดงความยินดีนะกับผู้ที่ ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนตำแหน่ง หรือว่า สู่ขวัญให้อยู่ดีมีแห้งรับเจ้ารับนายก็ได้นะครับเพราะกับเพิ่มเติมเสริมเข้ามาเอาแต่ละบทแต่ละ ท่อนนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตาม ครูบาอาจารย์เพิ่นภาวานะครับก็คือท่าน ท่านผอ.บุญมีเครือพันธ์นะครับบรมครูทางด้านนักปราชญ์ราชเมธีทางด้านการสู่ขวัญซึ่งเป็น หลัก ของคณะลูกศิษย์นะในผู้ที่มักหรืออนุรักษ์ในเรื่องของการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านประเพณีอีสานในเรื่องของการสู่ขวัญสำหรับผมนะครับครูกุ้ง นะครับครูกุ้ง ก็ กำลังฝึกหัดผิดพลาดประการใดขอโอกาสนำท่านนักปราชญ์ราชเมธีทั้งหลายเด้อนะครับที่ชมให้แน่สวัสดีครับ